อ่า นี่คือตอนไม่ใช้ skill เนาะ บล็อกได้ไหมนี่ไง บล็อกได้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม xobazjr กับเกม The Spike Volleyball Story ในเวอร์ชัน Steam นะครับผมนะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า hee sung ครับ เป็นตัวละครที่มี skill นะครับ ค่อนข้าง cooldown ไวมากนะครับ สกิลของมันก็คือเมื่อกดใช้แล้วเนี่ย ตัวละครตัวนี้จะบล็อก มีโอกาสบล็อกเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ มีโอกาสติดบล็อกเนี่ยสูงนะครับผม เวลากระโดดบล็อกเนาะ ค่อนข้างจะเป็น skill ดูธรรมดาใช่ไหม แต่ว่ามันโกงมากนะครับผม skill ตัวเนี้ยโกงมากๆ และ cooldown ไวมากครับ ถ้าเทียบกับชายอนเนี่ย โอ้สิบเท่าอ่ะ เออ cooldown ไวกว่าสิบเท่า ไอ้นั่นมันเป็นนาทีกว่าๆ ถูกป่ะ ไอ้นี่ไม่ถึงนาทีครับ ไม่กี่วิมันก็ cooldown เสร็จแล้วนะ และแถมใช้ได้บ่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปใช้งานดู เดี๋ยวมาดู stat กันก่อนนะ Attack ครับ ร้อยสิบ <laughs> บอกเลยไม่ได้อัพอะไรเลยครับ อันนี้มาแบบสุ่มได้ปุ๊บรีวิวปั๊บนะครับผม แต่ว่ายังใช้งานได้ดีนะ ผมลองใช้แล้วในเอ่อ live stream เนาะ Attack นะครับ ร้อยสิบ นะครับ Defense ร้อย Jump ร้อยสามสิบห้า Speed ร้อย อันนี้คือ stat ที่เรายังไม่ได้อัพนะครับ เดี๋ยวจะมี อี พี สอง นะ อันนี้ก็ถือเป็น อี พี หนึ่ง ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันอัพทีมันใช้เงินเป็นล้านนะครับ มันเยอะเกินนะครับ ผมยังไม่มีเงินพอขนาดนั้นนะ เดี๋ยวลองไปเล่นดูใน Main Story ครับผมนะ อาจจะไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์แต่ว่าก็พอๆกันครับ ดูจาก stat ก็นะ น่าจะพอเห็นผลอยู่แหละนะครับ เพราะ stat ก็ต่ำอยู่เนาะ อ่ะ ผมจะเล่นเองนะครับผมนะ เล่น hee sung เองนะครับ ไม่ใช้บอทเนาะ เดี๋ยวมาลองดูกัน อ่า นี่ครับบล็อกได้เห็นปะนี่ แถมตอนกด skill อ่ะเอ่อระยะเวลา skill นานนานด้วยนะ ไม่ใช่แบบต่ำๆนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่านานแบบ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ว่าเร็วเออไม่เร็วนะครับ ระยะเวลา skill ค่อนข้างแบบ โอเคอ่ะ อ่า นี่คือตอนไม่ใช้ skill เนาะ บล็อกได้ไหมนี่ไง บล็อกได้ครับ เป็นไงล่ะ เกมมันกระตุกกระตุกอ่ะ เออ เอ้ยชูสุดยอดครับ จึ๊บ อ่าแล้ว skill กระโดดตบบล็อกได้นี่ไง เห็นไหมโคตรตึง ในมือถือก็เหมือนกันนะ skill น่าจะเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน อุ้ยได้อยู่ครับ บล็อกได้ครับ เอ้ย สไลด์ได้ครับ โอ้โหบล็อกได้ครับ แทบจะบล็อกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ยังตกยังยังบล็อกไม่พลาดเลยนะครับ ตอนกด skill นะ บล็อกได้ตลอดนะครับ นี่ครับ ไม่กดใช้ skill ก็บล็อกได้นะ ปึ๊บ บล็อกได้ โอ้โห เจ็ดศูนย์ยังไวอ่ะ นี่ทีมเดียวนะ เออ โอ้สไลด์ครับ เสียวมากอ่ะ เอ้ย แปดแล้วครับ ตอนได้แปด ตอนได้แปดแต้มได้เสียแต้มตลอดเลยไม่รู้เป็นไร โอ้โห บล็อกได้ว่ะ ดูดิ ขนาดแบบบล็อกจังหวะสองนะ เออ เพราะว่าจังหวะสองจะเป็นจังหวะที่แบบบล็อกยากครับ โอ้โห นิดเดียวเอง โอ้โห โอ้ จะได้สามดาวอยู่แล้วนะครับ เพราะด่านนี้ผมยังไม่ได้สามดาวเนาะ โอ้ เสียดายมากเลยอะ แต้มเดียวเอง เสียไปแต้มเดียวนะครับ ผมก็เดาไว้แล้วมันต้อง ต้องพลาดนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะ ชอบเสียแต้ม <laughs> ตอนจังหวะแบบสำคัญสำคัญทุกทีเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองเล่นใหม่ดูก็ได้ สองดาวเนาะ ตานี้ผมจะไม่เล่นเองนะครับ จะเล่นยังซบต้องให้ hee sung เป็นบอทนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะใช้งานได้ไหม อ่า โอ้ไม่ ไม่ ไม่ทำงานครับ ไม่ทำงานครับ เอ้ย ลืมไป ติดเล่น middle blocker ครับ ลืมเราเล่น wing spiker อยู่ ต้องตบ เราต้องเป็นฝ่ายตบสิ โอ้โห สไลด์ไป สไลด์ไป <laughs> สไลด์ผิดด้าน ครับ โป่ง กดใช้ไป โอเคครับ ไม่ทำงานเลยเฮ้ย ดูดิ คือแนะนำว่าเล่น hee sung อ่ะ เราเล่นเองดีกว่านะครับ ให้บอทเล่นแล้วมันเป็นเงี้ย เวลากดใช้ skill แล้วมันไม่ค่อยทำงานครับ ไม่ค่อยทำการทำงาน อ่า นี่ แต่ว่ามัน มันมีจังหวะให้กดใช้อยู่นะ เดี๋ยวจะลองดู คือเรา เราดูว่า hee sung มันจังหวะบล็อกมันจังหวะไหน เราก็กด skill ตอนนั้นก็ได้นะครับ โอเค สี่ศูนย์ นะครับผม อ่า อ่า แต่ว่าต้องให้ hee sung ไปยืนแถวหน้านะ เพราะว่าให้ยืนแถวกลางแล้ว hee sung มันใช้ skill มัน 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 มันหาจังหวะยากครับ อ่า อุ้ย เดี๋ยวลองกดใช้ skill ดูอีกรอบนึงนะ ถ้าพอกดใช้ skill ปุ๊บ hee sung มันจะไปยืนแนวหน้าครับ แต่ไม่กระโดดเลยนะ เออ ดูดิ สไลด์เอา สไลด์เอานะ อ่า เอ้า อะไร อะไรของมันวะ <laughs> ทั้ง setter ทั้ง middle blocker เลยนะ มาอะไรของมันมึนเลยเนี่ย มึนเลยครับ มึนเลยครับพี่ โห Frame rate มัน drop ๆว่ะ คอมร้อนเหรอหรืออะไร โอ้แต่กราฟิกเกมมันไม่ได้สวยขนาดนั้นนะ บล็อก lag อะไรของมันวะ อ๋อบล็อกได้อยู่ จึ๊บ กดใช้ skill นี่อ่ะเนี่ยบล็อกได้อ่า อันนี้กด skill แล้วบล็อกอยู่ทำงานทำการบ้างนะ อ่า อ่าเล่น middle blocker แม่งเลยอุ้ยได้ด้วย ตบไป อืม <laughs> เล่นแบบเล่นแบบชางฮยอนครับกด skill ตอนตบ <laughs> แต่ว่า skill มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่หว่า มันทำให้บล็อกง่ายขึ้นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตบแรงขึ้นหรือเปล่าวะ แต่มันตบได้นะ เห็นไหม นี่ไงเรียบร้อย พอพอเป็นบอทเล่นแล้วมันกดจังหวะใช้ skill ยากเราไม่รู้ว่าจะกดบล็อกตรงไหนอะดิเอออันนี้คือความยากนะครับถ้าเราเล่นเองมันจะง่ายกว่าแต่พอให้บอทเล่นน่ะไม่รู้จะกด skill ตรงไหนจริงๆนะเออ เดี๋ยวลองเล่นอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ hee sung ไปยืนหน้าสุดนะครับ สองดาวแล้วแม่ง อ่ารอบนี้น่าจะกะ skill hee sung ได้อยู่นะครับ ยกเว้นว่าจะเสียแต้มซะก่อนนะ hee sung มันจะไม่ไปยืนแนวหน้า อ่าบล็อกได้ อุ้ยบล็อกไม่ได้ว่ะ ทะลุว่ะ โอ้โห นี่ขนาดผมกะ skill แล้วนะ เสียแต้ม <laughs> โอ้โห อีกรอบนึง เนี่ย มันเล่นยากว่ะ เดี๋ยวลองเล่นใหม่ดูนะครับ พอพอไม่เล่นเองแล้วมันมันมึน ต้องต้องเล่นเอง บล็อกได้เนี่ยป่ะเล่นเองบล็อกได้ตลอด ให้บอทเล่นแล้วแบบมึนอ่ะแม่งมึนอ่ะ เออ ไม่ไหวแล้วเว้ย แล้วมันชอบบล็อกพลาดนะเพราะอะไรก็ไม่รู้ บล็อกทะลุตลอด ชอบไปเสียแต้มตอนแบบตอนบล็อกอะเพราะมันไอ้นี่นะครับ เหมือนเราอัพแต้มไม่สุดปะ เกี่ยวไหม อ่ะลืมกด skill นะครับผม พลาดไปหน่อย อ่ะบล็อกได้เนี่ยก็บล็อกได้ตลอด <laughs> บล็อกได้ตลอดถ้ากด skill ก็คือบล็อกอะไรอ่ะ เสียแต้มเพราะอะไรอย่างนี้อีกแล้วอ่ะโคตรโคตรรำคาญเลย <laughs> ไม่อยากจะพูดไม่อยากแบบไม่อยากใส่อารมณ์อะ หัวร้อน <laughs> หัวร้อนนะหัวร้อนเป็นนะเว้ย อืม โอ้บล็อกได้ครับกด skill ไง กด skill ไง นี่แต่ตอนเสิร์ฟได้มันก็เสิร์ฟได้เรื่อยๆเลยเนาะ ขอบคุณเพื่อน เดี๋ยวกูตบเองเดี๋ยวกูตบเอง โอ้ my god โอ้ ถ้ามันตบจังหวะหนึ่งมันโดนนะเมื่อกี้ โอเค เอ้ย โอ้โหมันมันบล็อกยากอะ เอ้า โอ้ อันนั้นแหละนะครับก็คือหลักๆก็ผมไปพลาดบ่อยนะ เฮ้ยนะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับถ้าคุณอยากจะเล่น hee sung อะไม่มีปัญหาหรอกที่ผมพลาดบ่อยๆตบพลาดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเพราะว่าตัวละครไม่ได้อัพ stat อะไรเลยนะครับเห็นปะเนี่ย speed ก็ร้อยอะไรเนี่ยคือทุกตัวละครผมยังไม่ได้อัพเลยเลยเพราะเงินมันไม่พอไง มีเงินแค่แสนเดียวนะครับคือมันอัพทีหนึ่งดูนะเดี๋ยวจะอัพยังซบเนี่ย อัพรอบหนึ่งใช้แปดหมื่นคือแบบ แม่ง ขุดบ่อน้ำมันอัพอะเออ โอ้ยไอนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะยากนิดนึงนะฮะถ้าสมมติว่าเป็นมือใหม่ที่ได้แบบ rank S มาถ้าสมมติว่า ฟาร์มสักหน่อยแบบว่าได้ rank S แบบตอน late game เงี้ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะแบบส่วนใหญ่คนก็คงจะมีเงินหลักลงหลักล้านกันแล้วถูกปะ เพราะว่าเงินก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับผมแถมแบบเอ่อต้นเกมอ่ะมันฟาร์มเงินยากนะถ้าเราไม่เติมหรือว่าไม่ใช้ลูก volleyball ซื้อจริงๆอ่ะ กว่าจะได้อัพตัวหนึ่งอ่ะก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นก็มือใหม่นะผมไม่แนะนำว่าให้หา rank S เลยนะครับอัพ rank A A บวกอะไรในทีมก่อนดีกว่าเพราะว่า พอเราอัพพวก rank A บวกหรือ rank A อะไรให้มันเต็มให้มันตันแล้วอะ stat มันจะเยอะกว่า rank S นะครับที่แบบได้มา pure ๆในครั้งแรกนะพอ rank S ถ้าจะให้เก่งจริงก็ต้องอัพให้มันตันอยู่ดีถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับ เอ่อ rank S ตอนต้นเกมก็อาจจะเป็นเหมือนผมนะหัวร้อน <laughs> นะครับก็ต้องพยายามมันไปนะอ่ะงั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ See you again ครับผม